อยากสนุกด้วยหรือไง
ไปซะฉันไม่อยากเห็นตัว
ข้างหน้าอาจไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้นะ
จำเอาไว้นะ สมัยเนี้ยผู้ชายหาดียาก
คงไม่ต้องบอกนะว่าต้องทำยังไงต่อไป
ฉันบอกให้หยุดไง อย่านะพี่